ไปแล้วจ้า
ไปกันเถอะ ขอทางนี้เหรอ
ตรงนี้ไหม
เดี๋ยวนะ
พร้อมยัง เราจะเต้นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกว่าโอเค
โอเคโอเคโอเค หนึ่งสองสามนายดีได้นายได้ดีได้ นายดีได้นายได้ดีได้ เอาใหม่
ดูคลิปก่อน
อันนี้แหละ ทำยังไงวะ หนึ่งสองสามนายดีได้นายได้ดีได้
นี้เรากำลังจะไปไหนคะ
เอ่อไปไหนวะชิบูย่า
ชินจูกุ
อ๋อชินจูกุ
เราจะไปหาของที่พี่เจต้องการ
ใช่ไหม ถึงแล้วใช่
เราจะมาถ่าย vlog หญิงสาวนะคะ ไปจ้า
ได้ปะ
ได้ สวย ต่อไป ต่อไปนะคะ เราจะไปอาซากุสะกัน เราจะไปไหว้พระ
เราจะไปทำบุญบ้างนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เราได้ใช้ แต้มบุญหมดไปแล้วในชีวิต
ถูกต้อง เราก็ต้องไปขอบุญเพิ่ม ขอดวงเพิ่ม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปวัดที่คนไม่ค่อยได้ไปกันขนาดนั้น
เราจะตาม คนที่อยู่ที่นี่ไปนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้อะไรทั้งนั้น
จริงๆ คือไม่เคยไปวันนี้เหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่ามันน่าจะสวยดี
โอเค ไปกันเลยจ้า
สวัสดี ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ร้านเป็นโอโคโนมิยากิ กับอะไรนะ มอนจาอันนี้ปะ
ใช่
ใช่แล้วเขาเราก็สั่งไปแล้วเขาก็จะมาผัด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 ตรงหน้าเราสำหรับใครที่ชอบกินผักก็จะแนะนำมาก
เลิศ เลิศ หิวไหมจ๊ะ
หิวมากเมื่อกี้เพิ่งกินไอติมพาเฟ่ไป มันดือมากเป็นรสสตรอเบอรี่
นี่ จะแปะรูปไว้ตรงนี้ แปะรูปตรงนี้
มีมะม่วงหนึ่งแล้วก็สตรอเบอรี่หนึ่ง
โอเค เลิศ
อร่อยมาก อืม
ต้องสั่งเขาอะไรวะこれも一つ。一番。หนึ่งพันเยนสุดท้ายแล้ว
จริงหรือ
จริง อุ้ยทำไมอันนี้น่ารักจังแบบมีสีสีด้วยอะ ทุกคนว่ามันอร่อยไหม ไม่รู้
เป็น fresh strawberry กับ white strawberry มันต่างกันตรงไหนอ่ะ มีใครรู้บ้าง
นั่นสิ
ฮึบฮึบ
เขาบอกว่า มันเป็นสตรอเบอรี่หน้าหนาว อ้าวแล้วสีแดงไม่ใช่หน้าหนาวเหรอ
นั่นน่ะสิ
ありがとうございます
เอ๊ะ อร่อยไหม
อร่อย อันที่กินไปไปรสมะม่วง
มีใครนะ ที่เขาที่เขาเข็นรถเข็นวิ่งอ่ะ แล้วเขาก็พูดภาษาจีนกับเรา
อ๋อ
<laughs>
คนที่เข็นรถม้าแบบทรงรถม้า
ใช่ เขาพูดภาษาจีนกับเรา แล้วเราก็เอะ นิสัยเขาก็เลยพูดว่า เขาเลี่ยงเขาเลี่ยง แปลว่าเขาชมเราใช่ไหม
ก็ใช่แหละ แต่ว่าเรางงไง ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปที่ชิบูย่า ชิบูย่า
ชิบูย่าคือ the best ที่ spot
สวยมาก
เพราะว่าเราจะไปกิน มัทฉะอะไรนะ
มัทฉะโตเกียว
มัทฉะโตเกียวกันนะ
เมื่อวานกินแล้วรอบนึง แต่คือเราจะกินอีกเหรอ
เราจะกินอีกรอบนึง แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ชอบกินอะไรที่มีความเป็นเชอร์รี่ที่เป็นเหมือนเชอร์รี่แบบปลอมอะเชอร์รี่ดอง
เชอร์รี่เซนเซ่นอ่ะ
ก็
ก็อยากไปสั่งเมนูซากุระแต่คือแอนชอบ
เชอร์รี่เป็น
พี่เกดไม่ชอบ
อย่าสั่งเมนูซากุระเดี๋ยวจะช็อก
นั่นแหละ
พี่เกดดูเข้าไปปืนแรกแล้วก็ยืนเงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วก็
ช็อก แล้วพอแอนดูปุ๊บอุ๊ยก็อร่อยนะพี่เกดนี่
แต่ไม่ยอมสลับกับไอติมนะ ให้พี่เกดกินให้หมด
<laughs>
มันชอบแต่มันไม่สลับไง มันไม่ยอมกิน
โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เราจะไปกินครอฟเฟิล
อ๋อเออเออโอเค โอเค วันนี้จะไปกินครอฟเฟิล นะคะ เลิศจบปึ้ง
จบปึงนะคะ
สวัสดีจ้า
คุณอาราดาคะ
อยู่ที่คุโรรักราเมนค่ะ เราก็คือไปไม่ทันค่ะ เพราะว่าร้านมัทฉะโตเกียวปิด
มัวแต่ทำอะไร
มัวแต่ถ่ายนายที่นายเยนายที่นายไงเพราะนั้นก็ไม่เป็นไร
นายนายนี่นาย เราก็เลย
เราก็ถือซะว่าเราอะได้ challenge แล้ว แล้วก็ฝากทุกคนไปดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะ TikTok ไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาพี่เกดไปกินร้านซูชิที่ อร่อยมาก แบบว่ามีพี่แนะนำมาอะไรเงี้ย
ได้เลย
ก็รู้สึกว่าเอออร่อยดีก็เลยว่าเดี๋ยวจะพาพี่เกดไปกินดู แต่ว่าต่อแถวนานมาก แต่ว่าไม่เป็นไร
เรื่องของกินเราโซ่
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปกัน เพราะว่าจากฮาราจูกุไปชิบูย่ามันไม่ได้นานมาก
อืม
โอเคไป
บ๊ายบาย
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะทุกคน เราเป็นคิวอีกสามคิวสุดท้าย แล้วก็ last order อีกสิบนาที
เขาบอกว่า last order กี่โมงนะสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
จริงๆแล้วคืออีกสี่นาที
ถูก
เราก็เลยรีบสั่งรอบเดียวไปเลยเลยไม่ต้องสั่ง
อันที่เราสั่งมาหนึ่งเราต้องเอาให้ดูก่อน สั่งอันนี้ไป อันนี้ แล้ว เอโตไซมัส อันนี้กับอันนี้ ก็สั่งแบบคำไปอันหนึ่ง
จบ สั่งทำเป็นอะไรนะเออสแกลลอป
เออ มันเป็นแบบหอย แบบมันเป็นหอยตระกูลหอย นั่นแหละ นั่นแหละ จบแล้วเราขอเสิร์ฟ
เกตพูดรอนานเวอร์
มาแล้วจ้า ขอบันทึกประวัติศาสตร์ เรากินหมดแล้วทุกคน
เย่
ตรงข้างบนนั่นก็คือเขาให้แถมมา
สามชิ้น
เฮ้อ